สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยสวนกร Channel ครับพี่น้องมื้อนี้มา
ขอลาไปก่อนครับ
ตรงไห้ตรงหน้าคือเก่ามื้อนี้ มื้อนึงเด็กน้อยจับปลาพี่น้อง น้องๆหลานๆจับปลาปลาเจิดครับปลาเจิดเป็นผู้ซ้ำแหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดตั้งเออไอหมอกำลังฮ้อนแล้วนิดนึงนะครับ
ตัวเดียวแล้วมันสิอยู่
ใจเย็นใจเย็น
เอาเอาเอาถุงมาเนี่ยครับจะเข้า
เอาถุงมาให้ยัง
เอาถุงมาใส่เนาะมันบ่พอกันกินนี่นี่
นาน
ตัวเดียวมันก็ไม่ได้นี่
เอาอีกเออเอาตัวสมอีกนะ เนี่ย ปลาเสือสำเร็จแล้วพี่น้อง
เอาเอาถุงดิ
เออมาเออมาไว้เทใส่ดิกูเปลี่ยนใหม่แล้ว
เออเออใส่ถุงไว้อืม
เอาบงลง
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว
อย่าฝ้าวจับเดี๋ยวมันสิข้าวอุ้ย
มันมีของอยู่ในนี้
กระซามัน
ตัก
เออ มันมีแค่ว่าอัน
มันมีหยังพี่จิว
กระเทียม
ฮะ
นั่นนั่นอย่าไปดักไป ไปอยู่ฟังพูดอันสิเขากล้อง
พี่จิว พี่จิวมันมีหยัง
ฮะ
อ้าวตอนนี้หมอเริ่มสิขึ้นแล้วเด้อพี่น้องสิกำลังสิปะทุแล้ว
ขึ้นแล้ว
อืม
อย่าถือตัวนั้นมันสิตกพุ่นนะนะ
ตกสาเลยอดกินนะสูอย่าญาติกันเด้อล่ะ
อดสาคืออย่าง
อดสาก็คือไม่ได้กินอดเอา
สูตรตะปูอีกแล้ว อุ้ยฮันเด็กตัวใหญ่ขึ้นไอ้
ดูได้นะ อืม
มึงละ มึงละนี่ตะปูเห็ดหงายหลังลงไปเลย
นี่ครับอ่านั่งนั่งลงบ่เห็นหน้านี่ ภาพมันบ่โฟกัส
นั่งลงเอามือแย่ไฟเล่นมาเฮา
เออ เนี่ย นี่ครับเชฟซื้อเชฟหยังนี่โอ้มีการปะอันอิหยังติดหน้าติดหน้าผากนั่น
เชฟสงกรานต์กระทะรั่วครับ
เก็ตเก็ตครับเก็ต
เชฟกระทะรั่ว
เชฟสง เชฟสงกรานต์กระทะรั่วนะ
ปลาเจิด
เอาแนะนำแนะนำรายการเท่านี้มื้อนี้รายการ
กระทะรั่ว
อ่า
หยัง
ไอ้
มีต้มปลาครับพี่น้อง
เออต้มปลาหยัง
ปลานิ่นครับ
มีหยังแน่เนี่ยเอาเอาเครื่องเครื่องปรุงมีหยังแน่เนี่ยแนะนำ
ปลาทับทิมเหรอ พริก
มีพริก
มีบักพริก
มีเกลือ
เกลือ
ขา
มีข่ามีมะกรูด
อืม
หัวหอม
หัวหอม
โอ้ยตัวสีดัง
อืม
กระเทียมครับ
ทุกคน
ตะไคร่น้ำ
ตะไคร้ครับ
เออนั่นแหละครับพี่น้องครับเนี่ย
บ่มีเกลือนะ
นั่งลงเกลือก็ใส่แล้วเด้ แดดไอ้บ่แม่นว่าสิเว้าแดดตลอดเลย เอาบักหมอหมอหมอเดือดย่างยังบ่ทันเดือดเนาะ
เอามือจุ่มเบิ่ง
ไปหาไม้มาเสริมไปหาไม้มาเสริมไปจิ๋ว
ขอมาหาเอง
อันนี้ข้างล่างนั้น
อันนี้ถือโอ้ย
นั่นดิ
คือดีดวะ
โอ้ยยังนี่เอาอากาศ
เอาเอาไว้ที่นี่เลย นมัสการ
มื้อนี้ถือว่าน้องๆนักเรียนได้มาอ่านเรียนออนไลน์นอกสถานที่เด้อพี่น้อง
กี่ขาเรียน
เบ้ยเนี่ยครับเรียนออนไลน์นอกสถานที่
ชิคาเลียน
ได้ความรู้ว่าอันอยู่ในโรงเรียนถือว่าเขามีทักษะในการใช้ชีวิตได้พี่น้อง
คู่ดา คู่ดา
ได้ใช้ทักษะชีวิตหยังแน่
โอ้แม่
ใครใคร
การ
ใครครับแม่ใครครับอืม
ใครใคร
โอ้โหย
ใครแม่ใคร
มันคือมาไข่ย่ำนี่วะ
เอาป้าไปเลยมัน
ท้องป่องๆเลยเนาะ
ป้า
อย่า
อันนี้
ไปเลย
อย่าให้
ป้าตะบู
มัน
ดีมันแตกเด้อสู
เอ้ยนี่ป้าตะบูเนาะ อันนี้ป้าตะบูเอ้ยนี่ป้าตะบู
เอาออกแล้วนี่ ออกแล้วนี่
อืมเอาเอาออกแล้วเอาไว้ใส่เหลา
สุกๆได้เลย
กินพิษงู
โอ้เก็บไว้
นะครับ
เงียบมา
ตอนนี้ทาทาน้ำเดือดก่อนครับทาน้ำเดือดน้ำร้อนก่อนสิ
ออกแล้ว
เดือดแล้วเดือดแล้ว
อ้าอย่าไปเฮ็ดจังซั่นเดี๋ยวมันสิรสชาติสิ เออ
บุเดี๋ยวจุ๊บ
อันแนวอันถุงใส่อันเครื่องปรุงเด้พวกผงชูรสชูรสเด้
อันนี้อันนี้
บ่แม่นมันอยู่ในถุงเออนั่นนั่นนั่น ไปเอามา
อันนี้เขาแยกออกโอ้
นั่นนั่นนั่นถุงฮ้อนน่ะอยู่ในถุงฮ้อนนั่นแหละแถวมือน่ะเออ
โอ้ยเนาะคนไทย
เว้ยเอาออกไปไปไกลๆนะมันดีดใส่
ดีดิ
อันนี้มันก็ดีดใส่คือเก่าออกไปมันวิดพุ่น
ไฟไหมคะ
ออกมันวิดไปทางพุ่นอีก
เอามาดิดิ
เออเดือไปไปพุ่นเออ
ปล่อยลูกสาขึ้น
เนี่ย
เออ
เห็นบ่ พุ่นเห็นบ่มันดีดออก มาได้เดือดเลยยัง
เดือดแล้วเดือดแล้ว
ไปเบิ่งเบิ่งก่อน
เบิ่งเลย
เริ่ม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 เป็นฟดฟดแล้วเริ่มฟดแล้วพี่น้อง
เอามาเอามาเอามาไอเอามา ไอเอามาไอ
สิใส่เพิ่มบ่ปลาจะเอาเพิ่มบ่
ป้าพี่จิ๋วตัวใหญ่ดิ ใคร
ตัวนี้อยู่เป็นวิถีชีวิตโอ้ยแต่ละคนหน้าตามันบ่ล่าง
ป้าพี่จิ๋วตัวใหญ่นะ ข้างหลังเราด้วย
หน้า
โอ้ยแต่หมอเนี่ย
กลับไปแรกนี่สิอาบน้ำบ่นี่ บ่อาบอีก
หนาว
โอ้ยตาย
น้ำหนาวกว่านี้
อันนี้ได้วิชาสรุปบทเรียนแน่มื้อนี้มาเรียนหนังสือออนไลน์เออนอกสถานที่
อาบน้ำ
ได้ได้อีหยังแน่
มาเรียนหนังสือเรียนน้ำครับ
เดี๋ยวไม่ใช่อาบน้ำ
มีเล่นน้ำหนึ่งละได้ทักษะการว่ายน้ำละ สองได้ทักษะการจับปลา เห็นบ่หาปลา
สามได้วันเห
เออหูจักการว่านแหอีกน่ะ อันนี้คือ
สี่
สี่ได้หยังอีก
สี่
ได้หูจักป่าว่ามันมีปลาหยังแน่มันบ่
เออ
เออ ไหนจับมีหยังได้แน่มีปลาหยังแน่
ปลาชาลิ
อ่ามีปลาหยังเอาบ่อยฟังดู
ปลาเค็ง
ปลาเข็งปลาคอ
อ่ามีปลา ปลา ปลาแข็งปลาปลาคอบ่เห็นเลย
ปลานิล
เออปลานิ่นปลานิ่นหยังแน่
ปลานิ่นแพ
ปลานิลแพ แล้วก็ ปลาทับทิม
มาทับทิม อ๋อ กับบทเรียนนี่นะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ครับเขาปิดเรียนป้องกันโควิดนะครับพี่น้อง ห่างกันในเด้อสูแต่บ้านเฮาบ่มี ก็ต้องระมัดระวังคือเก่าอ่า
มามาบ่มี
อืมบ้านเฮาบ่มีแต่เขาว่าทางศรีนรงค์ติดเด็กน้อยอายุเจ็ดขวบเลยเด้
ครับปลาดุก
น้องไอ้ครับน้องไอ้น้องไอ้นี่มือฉมังเลยเด้หมอนี่โหดกับการทำมาหากินนี่สุดยอดครับฮู้จักวิธีการหาปลาได้หมอนี่ เก่งขึ้นหยังนี่ ผู้ใดเป็นคนวาน
ครับสองคนนี้
อาจารย์ปูอาดลาดแล้วพี่น้องโอ้ยตายตายตาย
ไอ้แพงไอ้ไอ้แพง
พี่จิ๋วน้ำหน้า
จิ้วดิจิ้วดิ
อ่านนั่น พี่จิ๋วน้ำ
จิ้วดิ ไอ้ไอ้แพงมั้งแพงแพงมันบ่ ไอ้แพงมันบ่
นี่นะครับปลาจืดเด้อพี่น้อง
แพงน้ำ ลูกแพงเป็น
พี่น้องปองไปครับเนี่ย
ลูกแพงเป็น
อยู่ให้อยู่หน้ากันครับเนี่ย
อ่า
นะครับนี่ครับ
นี่ยังเนื้อปลาอ่า
อ่าต้มปลาครับต้มปลาอยู่จากสระสดๆแม่ๆด้วยครับพี่น้อง
ต้มปลา อืม
เดี๋ยวแพงให้
อืมนี่อ่า
อันนี้เริ่ม อันนี้เริ่มห้อนแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมได้สีห่อนะครับเดี๋ยวต้องใส่เครื่องไปก่อน
เนี่ยเห็นบ่
ใส่เครื่องนะครับพี่น้องอ่า
ใส่เข้าไปแล้วเครื่อง
อยู่ให้อยู่หน้าก็ครับหน้าประเจิดฮอสเฮิร์ต
อืม ปลาจืดเขาเอิ้นหยัง อ่าฟาร์มสเตย์ ปลาจืดฟาร์มสเตย์
เดี๋ยว
มาได้ครับมาได้
มาได้
อ่าไฟก็มีครับไฟก็มี
อืมไฟหยัง
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ แต่ใส่ได้บ่ล่ะตอนนี้
ฮะ
ใส่ได้บ่ล่ะตอนนี้
พอครับเสมอเสมอพังครับฝาฝาลง
อืมอืมฟ้าลง
ครับ
นั่นแหละเพราะว่าเฮา
อันนี้แก่ข้าวครับพี่น้องแก่ข้าวพี่น้องปองไป
อืม อืมแก้ข้าว
สู่ทุกคนแก่ข้าว
นี่ อย่าลืมหาไม้มาเพื่อเด้อ
อ่า
แล้วมาปลาดูบาด
เอาบอจะบอก
ไอ้ตับปักมือเด้อสูเกียงมันน่ะ
พักเดี๋ยว
ไปเอาฝาไปเอาฝามาเนี่ยไปเอาฝามา
เดี๋ยวหักเงียก่อน
พุ่นฝาอยู่พุ่นน้ำพุ่น
มียังมียังป้าวันไอ
หลังก็หลังก็
อะ
เออล่างล่างฝาดีๆ
กะ
กะ
นี่เด้นี่
กะ
นี่น้ำ
นี่ทางนี้ก็ได้
โอ้ยบรรยากาศพี่น้องแบบแบบทงไห้ทงหน้าเลยพี่น้องโอ้ยคลาสสิกแห้ง นะตอนนี้เริ่มฟดแล้วเริ่มฟดแล้วเอาปิดฝาในจังน้อยก่อนก่อนจะเอาเนื้อปลาลง
หนักได้บอล
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นเครื่องต้มต้มยำแบบบ้านๆเฮานะครับ
หนักเลย
นี่เด้นี่แนวขัด ต้มยำอีสานบ้านเฮาน้ำใสครับ น้ำใสน้ำข้น เครื่องปรุงมีอยู่ซ้ำใดใส่ซ้ำนั่นครับพี่น้อง
พี่น้องปองไป
พี่จิ้วจำได้บ่ปลาดูบ่ใส่เสื้ออยู่หน้าพี่จิ้วอะ
เอาคู่มา กะ คู่มามียังบอลนะ
ปลาดูบ่ใส่เสื้อกินโคแซ่ไปเนาะ
เอาอีกบ่เอาตัวใดใส่อีกลองเอาเฮ็ดไว้
โอ้ตัวของปลาซี่ก็มีครับพี่น้อง
โอ้ยเจ้าไปใส่นั่นผักเขาก็มุนเอเลติเนาะ
โอ้ยมันตกบ่เป็นยังหรอก
ลืมใส่เกลือ
วางหมังกลางวางหมัง
เอาฝาพอละมั้งฝาฝาเอามาปิดก่อน นั่นนั่นนั่นเออเอาตัวใหญ่ๆมา ให้หุงข้าวน้ำบ่วะอยากหุงข้าวได้วะ โอ้ยตกน้ำโอ้ยเกือบเกือบ
ป้าที่พี่จิ๋วจับได้บ่นบ่บ่แม่น
อ๋อวิธีการชำแหละปลาอย่าฝ่าเฮ็ดอย่าฝ่าเอาบ่ทาย
ต้องเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์
บ่ต้องเซอร์มันจะเป็นบาท
อืมมันสิเขาสิติเอาว่าเฮาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้เป็น วิธีการต้มยำแบบบ้านๆเฮาครับมี อ่าพริก อ่ามีกระเทียมมีหอม
ค่ะ
มีข่ามีตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้องเนี่ย
เป็นว่าที่เอาไปทุกของ
แล้วก็เกลือ
นะใส่เกลือหน่อยนึงเพื่อให้ความกลมกล่อมปิดก่อนเนี่ยปิดสนิทไหมล่ะ
แต่เก็บตรงนี้นึง
อืม ปิดแล้วปิดแล้วพี่น้อง
ล้างน้ำมันสะอาดวะพี่จิว อุ้ยสะอาดใหญ่นี่ไหม บูจักไทยบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
อย่าล้างจะสั่นวะ
อืมกลิ่นหอม
กลิ่นเริ่มออกแล้วมันบ่ช่วยเลย ไปเบิ่งเขาที่มีเขาไหม อย่าบังแม่เขาสิถ่ายโอ้ยหมอนี่
เจ้าดีก็ได้ อยากเบิดบัดทีนี้
ไปหาไปไปเบิ่งเขาในหมอมีเขาบ่
มีอยู่หลายอยู่
เผ็ดนะมึงไอ้ เผ็ด
บ่สูสูเฮ็ดงานเมื่อยๆสูได้กินเขาอยู่ทุ่งนา
เผ็ดเก่า
สูสิบอกคำเดียวว่าแซ่บเลยแหละ
มีอยู่น้อย
ไปเจิดเตรียมพร้อม
มีอยู่น้อยๆเขาอ่ะ
ไปเอาข้าวสารมาหุงไป
ว่ามีรถขับรถบ่เป็น
มีดอก
ขับเป็นมันขับเป็น
หรือเฮาสิสดเอาไว้แก้ม
ไม่รู้นะครับ
เอามีข้าวสำใดกินสำนั้นเอาเอาใส่ลงไป เอาปลาใส่ลงไป
มีแววแล้ว
เอาเจิดเอาลง
เอาลงเองเลย
เอาวะนี้อย่างมึงนี่วะอย่างมึงนี่วะ
เอาปลาตัวใหญ่ลงก่อนเด้อตัวน้อยอย่าเฝ้าใส่เด้อ เดี๋ยวมันสิเปื่อยก่อน
โอ้ไข่แตกโอ้
ย่างให้มันห่างๆแน่
เกลือเกลือ
คือบ่ใส่เกลือแน่
เอ้ยเกลือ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  เกลือไอ้
เอาเกลือลงก่อนแก่ข้าว
นี่ใส่แล้วตัวนี้ใส่แล้ว
บอก
อ่าไป จวดจาด มีสมบักขามบ่
บ่มีแล้ว
เอาใส่ซ้ำใดใส่ไปก่อนเอา
อืมนี่ไข่
เห็นเด้อพี่น้องโอ้โหล้วนๆเนี่ยแหละวิถีชีวิตบ้านนา
อู้ไข่ไข่ครับไฟ
ออกไปไกลน้อยนึง
บ้านนอกเฮาโอ้โห จั่วจาดลงไปเลยพี่น้อง สะอาดบ่สะอาดบ่เป็นหยังให้น้ำมันขาเสื้ออยู่ในหม้ออะครับพี่น้อง
อืม
เรียนคาเชื่อ
บ่ตายง่ายดอกคนบ้านนอกเฮา มีหยังก็ใส่ไป
จะสี่มาดิ
นี่นี่
เนี่ย
เฮ้ยอย่า
อย่าต้องไป
ปิดผาบัดนี้ปิดผา
ไอ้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 เงินนะ
นั่น
อืมนี่
พ่ออย่าไปจับมันอุไว้ สำนีก็ทากินอย่างเดียวเลยแหละที่นี่
จับมาดูน้ำครับ
สุกๆครับพี่น้อง้
โอ ยตาย สุกๆนี่แปลว่าหยัง
เจ็บแล้ว กินของแบบเดือด
กินของแบบคำใหญ่
สวกๆแปลว่ามัน แบบ
กินของชัวบ
ไอ้ฮันเด็กตัวใหญ่ไอ้
เอาเรียบร้อยแล้วบัดนี้โอ้ยอย่ามาคนมาคูใส่กันแม่
เอียง
บักเกลือเจ้านี่แม่
อุ้ยข่อยอยู่ทางใกล้คุณอุ้ยแสบมือบางเสื้อ
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องแล้วถามมาเบิ่งตอนเฮาชิมครับ
ต่อ อีพีสอง อีพีสอง
ชิมว่าสิเป็นรสชาติแบบใดครับพี่น้องขออนุญาตปิดไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ
ไอ้มาเว้าไอ้มาเว้าไอ้